ทุกคนครับในคลิปที่แล้วที่เราค้างกันไว้นะฮะเรื่องของถ้าเกิดว่าอยากได้ลูกผู้หญิงต้องยังไง แล้วก็อยากได้ลูกผู้ชายต้องทำยังไงใช่ครับเดี๋ยวให้น้องวิวเล่าเลยดีกว่า
สำหรับการเลือกเพศของลูกนะคะอสุจิเนี่ยจะแบ่งออกเป็นตัวผู้กับตัวเมีย ตัวผู้เนี่ยจะมีลักษณะที่ตัวเล็กกว่า แล้วก็วิ่งเร็วกว่า
อันนี้คืออสุจิในน้ำอสุจิมันมีตัวผู้และตัวเมีย
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ลูกผู้ชายเราจะต้องให้อสุจิตัวผู้
ใช่ค่ะ
เข้าไปฝังอยู่ในรังไข่
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงเราจะรู้ได้ยังไงให้มันเป็นแบบอสุจิตัวผู้เข้าไป
ถ้าอยากได้ลูกผู้ชายนะคะ เราต้องขุนอสุจิให้แข็งแรง นั่นก็คือไม่ค่อยมีอะไรกันบ่อย
อย่าเอาน้ำอสุจิของเราออกมาบ่อย
ๆใช่แล้วค่ะ
ก็ขุนให้มันแข็งแรง
ใช่ค่ะ
ฮะ
แล้วก็พยายามหลั่งให้ลึกที่สุด
หลังให้ลึกที่สุด หลังให้ลึกที่สุดไอ้ตรงเนี้ยก็คือว่าคุณผู้ชายครับคุณผู้ชายเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันจะเสร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอสุจิจะออกแล้วนะไอ้ตรงนั้นนะฮะเราก็ ดันเข้าไปแบบลึกๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ปิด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 เลย
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าอสุจิตัวผู้เนี่ย
ครับ
จะวิ่งเร็วกว่า
อสุจิตัวผู้วิ่งเร็วกว่า
ใช่แล้ว แต่ว่าจะมีความอึดน้อยกว่าตัวเมีย
โอ้ผู้ชายไม่อึดเลยนะตัวผู้เนี่ยนะ
ใช่ใช่ <laughs> ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยจะวิ่งช้า แต่ว่าจะมีความอึดมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยลึกเนี่ย ก็จะทำให้ตัวผู้เนี่ยชนะขาดเลย เพราะวิ่งในระยะที่สั้นกว่า
สั้นกว่าและเร็วกว่าแต่อายุของมันตายง่ายกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ลูกผู้หญิงแต่ก็ไม่ต้องปล่อยให้ลึกมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ที่เราเขียนกันไว้ แล้วการมีลูกที่จะได้ผลเลยเนี่ยคือช่วงวันไข่ตกถูกต้องป่ะ
ใช่ค่ะ
พี่เองผู้ชายเอาจริงๆนะพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่าวันไข่ตกวันไหนประจำเดือนมาอะไรอะไรยังไงอะไรเงี้ยน้องวิวอธิบายเรื่องของการมีประจำเดือนแล้วก็ วันที่ไข่ตกให้คุณผู้ชายที่ได้ดูคลิปนี้ ได้รู้แล้วก็คุณผู้หญิงได้เข้าใจมากขึ้นหรือมาช่วยดูว่าเราพูดถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะก็คอมเมนต์คุยกันนะ
ได้
โอเค
อันนี้นะคะที่เรายกตัวอย่างกันไว้ก็คือถ้าประจำเดือนมาในทุกวันที่ 15 ของเดือน ช่วงที่ไข่ตกเนี่ยก็จะประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนที่เมนจะมานะคะ นั่นก็คือประมาณวันที่ 1 ของทุกเดือน
ช่วงเนี้ยวันที่1เนี่ย เป็นช่วงที่เราจะต้องทำการปั๊มนะฮะใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการปฏิสนธิเนี่ยดีที่สุด
อันนี้คือถ้าเราอยากได้ลูกผู้ชายคุณผู้ชายก็อั้นไว้สักประมาณสักอาทิตย์นึงแล้วก็ขุนให้มันแข็งแรงถูกต้องปะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอเรารู้ละเฮ้ยแฟนเราเนี่ย มีประจำเดือนมาวันที่15บางคนตรงบางคนไม่ตรงก็บางคนแบบเลทเราก็ว่ากันแบบก็นับเลทไป อะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ชัวร์ไปหาหมอ
ใช่
อย่างที่เราบอกในสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ค่ะ อย่างที่เราบอกในคลิปที่ผ่านมา
ใช่แต่ใครที่มาตรงหรือว่าคุณผู้หญิงประมาณรู้แล้วเฮ้ยเราเป็นประจำเดือนมาวันที่15นั้นไข่จะตกช่วงวันที่
วันที่1ค่ะ
ช่วงนี้นะฮะใครอยากได้ลูกผู้ชายคุณผู้ชายขุนไว้แล้วก็ปั๊มในช่วงนี้โอเค เราก็จะได้ลูกผู้ชายแต่เกิดว่าเราได้ลูก
ใช่ ไม่อยากมีบุตรนะคะนั่นก็คือช่วงระยะปลอดภัยจะมีระยะปลอดภัยเนี่ย2ระยะก็คือหน้า7หลัง7ที่เรารู้กัน
อันนี้คือจะไม่อยากได้ลูก
ใช่ค่ะ
โอเค
จะไม่เกิดการปฏิสนธิเลยอันนี้ปลอดภัยชัวร์เลย
อืม อืม
นั่นก็คือก่อนมีประจำเดือนวันแรกนะคะอันนี้วันแรกนะคะ7วันสมมุติว่าเรามีประจำเดือนทุกวันที่15แล้วก็นับย้อนจากวันที่15มา7วันคือวันที่8จนถึงวันที่15เนี่ยคือระยะปลอดภัยแล้วก็ระยะที่2หลังมีประจำเดือนวันแรก7วันวันแรกนะคะ
วันแร
ใช่ค่ะ
กคือที่สมมติว่าเรามา15
เพราะว่า บางคนเนี่ยจะเข้าใจผิดคิดว่า ไอระยะ7วันหลังเนี่ยคือหลังจากหมดประจำเดือนแล้ว
บางคนประจำเดือนมาสมมติว่าหมดมีประจำเดือนมา3วันมาวันแรก15 15 16 17วันนั้นคือวันที่17หมดบางคนก็ใจผิดว่าอ๋อ
นับจากเป็นวันที่ 18
วันที่ 17 18 แบบนี้ผิด
ใช่ค่ะ ผิดค่ะ
แปลผิด
ต้องนับจากวันแรกเท่านั้นนะคะก็คือวันที่15หลังจากวันที่15วันที่16ถึงวันที่21 7วันหลังคือระยะที่ปลอดภัยค่ะ
อันนี้คือจะไม่มีลูก อันนี้ข้อมูลทั้งหมดนะฮะเราไม่ได้มโนเราศึกษาเพื่อให้เอาความรู้เป๊ะๆมาให้กับคนที่ได้ดูคลิปนี้เนาะ
ค่ะ
โอเคครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับในคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะครับคุณผู้ชายปั๊มให้ถูกวันสำหรับลูกผู้ชายปั๊มได้ตลอดเวลาสำหรับลูกผู้หญิงเนาะโอเคครับวันนี้ไปกันแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ